สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา พูดต่อเรื่องราวของการ ทาน อาหารที่เราเรียกว่า carb เป็นคำย่อมาจากคำว่าคาร์โบไฮเดรตซึ่งเป็นภาษาอังกฤษครับที่เราใช้เรียกอาหารในกลุ่มที่เป็นข้าว แป้งและน้ำตาล ตัว carb เองเนี่ยจริงๆแล้วนะครับ ก็มีอยู่หลายชนิดนะครับ ใน carb ที่เราทานกันอยู่ทั่วไปเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบหลักๆเลยนะครับที่เป็นองค์ประกอบที่เรียกว่า carb เนี่ยอยู่3ชนิด ชนิดที่1เลยก็คือเขาเรียก เส้นใยอาหารเส้นใยอาหารเป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดหนึ่งครับที่ร่างกายเราไม่สามารถย่อยได้แต่ว่าถ้าเป็นสัตว์กินพืชอย่างเช่นวัวควายเขาจะย่อยได้สามารถย่อยแล้วก็เอาเปลี่ยนเป็นสารอาหารอื่นได้นะครับแต่ว่าในคนไม่สามารถย่อยได้แต่เป็นเส้นใยอาหารแต่เส้นใยอาหารที่มีประโยชน์ก็คือว่าจะช่วยทำให้แบคทีเรียในลำไส้เราเนี่ย ใช้เป็นอาหารแล้วก็ เพิ่มจำนวนแบคทีเรียดีในลำไส้เราทำให้ลำไส้เรามีสุขภาพที่ดีสามารถที่จะทำให้ภูมิต้านทานร่างกายเราแข็งแรงสมบูรณ์ได้ซึ่งเป็นองค์ประกอบอันที่1นะครับที่อยู่ใน carb หรือคาร์โบไฮเดรตทั้งหลายนะครับเนาะ องค์ประกอบอันที่2ของคาร์โบไฮเดรตหรือ carb ก็คือแป้งแป้งในภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า starch นะครับเนาะก็คือแป้งทั้งหลายเนี่ยแป้งพวกนี้ครับก็เป็น คาร์โบไฮเดรตโมเลกุลใหญ่ซึ่งเวลาเข้าไปในร่างกายเราแล้วเนี่ยก็จะถูกย่อยนะครับตั้งแต่น้ำลายในปากนะครับย่อยให้เป็นอณูที่เล็กลงแล้วก็ถูกดูดซึมเข้าไปในร่างกายในรูปของน้ำตาลที่เราเรียกว่าน้ำตาลกลูโคสน้ำตาลซูโคสน้ำตาลฟรุกโตสน้ำตาลแลคโตสทั้งหลายเนี่ยน้ำตาลแลคโตสนี่จะเจอในนมนะครับเนาะอย่างเงี้ย ซึ่งคาร์โบไฮเดรตพวกนี้ก็จะถูกนำไปใช้เป็นพลังงานในร่างกายเราแล้วก็ถูกนำไปใช้ ในกิจกรรมต่างๆในร่างกายของคนเรานะครับเนาะแล้วอันที่3เนี่ย ในคาร์โบไฮเดรตหรือว่า carb เนี่ยที่เราทานกันทุกวันนี้กันก็คือน้ำตาลเลยครับตัวที่เราเรียกว่าน้ำตาลเลยน้ำตาลเลยก็จะมีตั้งแต่น้ำตาลฟรุกโตสน้ำตาลซูโคสน้ำตาลซูโคสก็เป็นน้ำตาลที่ได้จากพืชเช่นอ้อยที่เราเอามาทำเป็นน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับเนาะหรือน้ำตาลฟรุกโตสพวกนี้ก็จะเป็นพวกน้ำตาลที่สกัดมาจาก ข้าวสาลีนะครับหรือว่าไม่ใช่ข้าวสาลีข้าวโพดนะครับเขาเรียก corn syrup นะครับเนาะก็เป็นฟรุกโตส corn syrup พวกนี้หรือว่าเป็นน้ำตาลที่เกิดจากการดัดแปลงนะครับทาง กระบวนการเคมีนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลที่ทำมาจากแอลกอฮอล์ ของการหมักนะครับหมักพวก หรือการเปลี่ยนโครงสร้างทางเคมีของตัว น้ำตาลเองเนี่ยครับเนาะก็จะทำให้เกิดน้ำตาลที่เรียกว่าน้ำตาลฟรุกโตสนะครับพวกนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่เวลาเข้าไปในร่างกายเราแล้วเนี่ยซึ่งมีอยู่ในอาหารเนี่ยก็จะมีผลนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะมาให้เคล็ดลับนะครับเคล็ดลับในการเลือก carb ที่ดีนะครับ การเลือกคาร์โบไฮเดรตหรือ carb ที่ดีเนี่ยเราจะต้องดูองค์ประกอบ 3 อย่างนี้เป็นหลักเลยครับ องค์ประกอบแรกเลยก็คือที่เราเรียกว่าเส้นใยอาหาร คาร์โบไฮเดรตหรือ carb ที่ดีเนี่ยต้องมีเส้นใยอาหารในปริมาณที่มากพอครับ ทำไมถึงต้องมีเส้นใยอาหาร ถ้ามีเส้นใยอาหารในปริมาณที่มากพอเนี่ยก็จะทำให้ ตัวคาร์โบไฮเดรตหรืออาหารชนิดนี้จะค่อยๆปล่อยนะครับน้ำตาลเข้าร่างกายเราช้าๆ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัว อาหารเนี่ยปล่อยน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายเราช้าๆระดับน้ำตาลในเลือดเราจะขึ้นช้าๆครับ แล้วก็ค่อยๆขึ้นทีละน้อยทีละน้อยนะครับ ซึ่งการที่ค่อยๆขึ้นช้าๆเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยไปใช้พลังงานจากไขมันมากขึ้น จะทำให้ความสามารถในการเผาผลาญไขมันของเราก็จะดีขึ้น เพราะฉะนั้นตัวที่มีเส้นใยอาหาร ในปริมาณที่มากพอเนี่ยก็จะช่วยทำให้การย่อยอาหารของเราเนี่ย ดี แล้วก็ทำให้เราอิ่มนาน แล้วก็ช่วยทำให้ร่างกายเรากำจัดไขมันออกได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัวนี้มีประโยชน์มากเลยนะครับเนาะ อันที่2ก็คือตัวแป้งปริมาณแป้งเนี่ย ในคาร์โบไฮเดรตที่เราทานกันอยู่ทุกวันเนี่ยก็จะมีมากน้อยแตกต่างกันไปนะครับ ในกลุ่มที่มีแป้งเยอะมากเลยก็จะเป็นพวกข้าวที่เราทานกันอยู่ทุกวันนะครับเนาะ ก็จะมีแป้งเยอะมากนะครับ หรือแม้แต่พวกผลไม้นะครับ ผลไม้ทั้งหลายนะครับ ก็จะมีแป้งค่อนข้างเยอะนะครับเนาะ แล้วก็รวมทั้งพวกธัญพืชนะครับ ก็จะมีแป้งปริมาณหนึ่งนะครับ แล้วแต่ชนิดของธัญพืชนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคนที่ชอบทานอัลมอนด์เม็ดอัลมอนด์เนี่ยก็จะมีแป้งค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับเนาะ สิ่งเหล่านี้ครับมันก็จะเป็นอันหนึ่งที่เป็นตัวที่อันไหนที่มีแป้งเยอะๆ ก็คือร่างกายเราก็จะได้รับพลังงานค่อนข้างสูง อันไหนที่มีแป้งเยอะๆ เวลาเราทานเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเราได้ เปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลค่อนข้างสูงนะครับเนาะ นี่คือปัจจัยที่2 ปัจจัยที่3 ก็คือตัวน้ำตาลเองเลยครับ ตัวน้ำตาลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาในรูปของน้ำตาลที่อยู่ในอาหาร เช่นการปรุงนะครับ ปรุงรสชาติอาหารที่เราทานกันอยู่ทุกวันเนี่ยโดยการใช้น้ำตาลปรุงเข้าไปเนี่ย พวกนี้ก็จะได้น้ำตาลโดยตรงนะครับ พวกนี้ แล้วก็ ตัวน้ำตาลที่อยู่ ในผลไม้ ตัวน้ำตาลที่อยู่ในพืชทั้งหลายนะครับ ก็มีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในผลไม้สุกนะครับ ก็จะมีน้ำตาลปริมาณน้ำตาลค่อนข้างสูงมากขึ้น เนื่องจากว่าตัวผลไม้เองเนี่ยตอนที่เขาดิบอยู่เนี่ยเขาจะเป็นแป้งครับ แต่พอเวลาที่เขาสุกเนี่ย ตัวผลไม้เองเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแป้งพวกนี้เป็นน้ำตาล จะทำให้มีรสชาติหวานอร่อย อย่างเช่นมะม่วงครับมะม่วงดิบเนี่ยเขาก็จะเป็นแป้งซะเยอะนะครับ แต่พอเมื่อไหร่ที่มันเป็นมะม่วงสุกปุ๊บเนี่ยตัวแป้งในมะม่วงดิบเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลทำให้เรารู้สึกถึงรสชาติหวานอร่อยของมะม่วง หรือผลไม้หวานๆหลายชนิดนะครับเนาะเพราะฉะนั้นการเลือกทานคาร์โบไฮเดรตที่ดีเนี่ยเราก็ควรจะเลือกทานคาร์โบไฮเดรตที่มีองค์ประกอบทั้ง 3 อย่างเนี่ยถามว่าองค์ประกอบอันไหนดีที่สุดก็คือถ้ามีเส้นใยอาหารมากหน่อยเนี่ยจะเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดีทำให้ร่างกายเราสามารถที่จะกำจัดไขมันได้ดีนะครับเนาะ แล้วก็มีปริมาณแป้งพอสมควรนะครับ ก็จะทำให้สุขภาพร่างกายเราดี แล้วก็ได้รับพลังงานจากอาหารที่กลุ่มคาร์โบไฮเดรตทำไมถึงต้องเราถึงต้องได้รับพลังงานอาหารในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตอันนี้ก็เป็นงานวิจัยครับงานวิจัยของ องค์การอาหารและยาที่อเมริกาครับร่วมกับมหาลัยสแตนฟอร์ดนะครับก็ได้ศึกษา คนที่ทานคาร์โบไฮเดรตในปริมาณและสัดส่วนแต่ละวันเนี่ยเท่าไหร่เขาก็พบว่านะครับคนที่ทานคาร์โบไฮเดรตน้อยกว่า 30% นะครับของพลังงานที่ร่างกายเราควรจะได้รับในแต่ละวัน คือพวกนี้อาจจะทานอย่างอื่นเยอะแล้วก็ทานคาร์โบไฮเดรตน้อยนะครับเนาะพวกนี้ก็จะอายุสั้นกว่าคนที่ทานคาร์โบไฮเดรตประมาณ 50% นะครับเนาะอันนี้เป็นงานวิจัยเลยนะครับชัดเจนมากซึ่งทำมาหลายสิบปีแล้วนะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับกันนะครับเนาะดังนั้นคนที่ทานตัว carb หรือคาร์โบไฮเดรตเนี่ยวันละประมาณ 50% ของพลังงานที่เราต้องใช้ในแต่ละวันเนี่ยก็จะทำให้สุขภาพร่างกายเราดี นอกจากนั้นนะครับในทางการแพทย์เรายังพบอีกนะครับว่าตัวคาร์โบไฮเดรตเนี่ยยังช่วยทำให้การทำงานของสมองเราดีขึ้น เพราะว่าสมองเรานะครับส่วนใหญ่ก็จะทำงานหรือใช้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตเป็นหลักนะครับ คนที่ร่างกายขาดน้ำตาลขาดคาร์โบไฮเดรตเนี่ย เวลาถ้าขาดไปจนถึงระดับหนึ่งสมองก็อาจจะมีอาการมึนงงนะครับอาจจะรู้สึกไม่สดชื่นนะครับ ไม่สดชื่น เช่นตัวอย่างง่ายๆเลย ตอนที่เรา หิวข้าวหรือตอนที่เราอดข้าวเนี่ยเราก็จะรู้สึกมึนๆเนื่องจากว่าสมองเราขาด คาร์โบไฮเดรตหรือแหล่งให้พลังงานที่สำคัญของสมองนะครับเนาะ ทีนี้ตัวน้ำตาลเองนะครับน้ำตาลความสำคัญของน้ำตาลก็คืออยู่ที่ปริมาณครับ องค์การอนามัยโลกเขาก็กำหนดเลยครับว่า คนทั่วโลกเนี่ยไม่ควรจะบริโภคน้ำตาลเกินวันละ4ช้อน 4ช้อนในความหมายก็คือเป็นน้ำตาลที่ได้จากการเติมนะครับที่เราเป็นน้ำตาลทรายน้ำตาลปิ๊บน้ำตาลอะไรทั้งหลายเนี่ยรวมทั้งอยู่ในเครื่องปรุงทั้งหลายเนี่ยรวมหมดทุกอย่างเลยครับเราไม่ควรจะทานเกินวันละ4-6ช้อนนะครับเนาะแต่จริงๆแล้วเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีน้ำตาลที่อยู่ ในอาหารตามธรรมชาติด้วยนะครับซึ่งบางทีเราก็ไม่ได้คำนวณนะครับเนาะโดยเฉพาะยิ่งบางคนที่ชอบทานผลไม้เนี่ยตัวผลไม้เองเนี่ยก็จะมีปริมาณน้ำตาลค่อนข้างสูง ซึ่งน้ำตาลในผลไม้ที่ค่อนข้างสูงเนี่ยมันก็จะมีผลต่อระดับน้ำตาลในร่างกายเรา ต่อให้เป็นน้ำตาลที่เราเรียกว่าน้ำตาลฟรุกโตสนะครับน้ำตาลในผลไม้ก็เป็นน้ำตาลฟรุกโตสน้ำตาลพวกนี้พอเข้าไปสู่ร่างกายเราก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลฟรุกโตสและน้ำตาลสู่กลูโคสนะครับน้ำตาลกลูโคสกับน้ำตาลฟรุกโตสซึ่งพวกนี้ตัวฟรุกโตสเองเนี่ยไม่มีผลต่อการหลั่งอินซูลินนะครับแต่ว่าก็จะสามารถทำให้ถ้าเราทานมากจนเกินไปร่างกายเราก็จะเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมไว้ในร่างกายเราได้อย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นการทานน้ำตาลหรือผลไม้หวานเนี่ยก็มีผลต่อการสะสมไขมันในร่างกายเราเช่นเดียวกันครับแล้วก็มีผลต่อการลดน้ำหนักของเราด้วยเช่นกันครับนะเพราะฉะนั้นการเลือกทาน carb ที่ดีเนี่ยก็ควรจะเป็น carb ที่มีเส้นใยสูงๆทีเนี้ยวันนี้ผมก็จะสรุปให้พวกเราง่ายๆเลยครับว่า carb ที่ดีที่มีในท้องตลาดบ้านเราที่หาทานง่ายๆเนี่ยมีอะไรบ้างแน่นะครับ ง่ายๆเลยครับจริงๆแล้วบ้านเราเป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมการบริโภคข้าวผมก็อยากให้พวกเราหันมาทานข้าวครับ ข้าวที่มีเส้นใยสูง มีปริมาณแป้งมากเพียงพอ แล้วก็ยังมีวิตามินด้วย มีแร่ธาตุต่างๆนะครับ ที่อยู่ในข้าว ข้าวนั้นก็คือพวกข้าวกล้องทั้งหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้อง เกือบทุกชนิดเลยครับ รวมทั้งข้าวกล้องที่เป็นข้าวกลุ่มสีต่างๆ เช่นข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้องสีแดง ข้าวกล้องสีดำ ข้าวกล้องสีม่วง พวกนี้ครับ มันจะมีเขาเรียกสารที่เป็นวิตามินแล้วก็สารสำคัญที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย โดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ เขาพบว่าจะมีสารสำคัญที่เรียกว่า สารสีม่วงเนี่ยก็จะไปช่วยบำรุงสมองเราด้วย จะทำให้สมองเราทำงานดี แล้วก็ความจำเราก็จะดีขึ้นนะครับ ไม่หลงหลงลืมลืมได้ง่ายถ้าทานกลุ่มข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นประจำ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่เนี่ยร่างกายเราก็จะได้ประโยชน์มาก แล้วก็จะได้อิ่มนาน และที่สำคัญคือไม่ ถ้าเราทานในปริมาณที่พอเหมาะพอดีเนี่ยก็จะไม่ไปทำให้เกิดการสะสมไขมันในร่างกายเราเพิ่ม และที่สำคัญคือการทานข้าวพวกนี้เป็นประจำสม่ำเสมอจะทำให้ร่างกายเราสามารถช่วยเผาผลาญไขมันออกได้อย่างชัดเจนครับ นี่คือข้าวครับ กลุ่มแรกเลยที่อยากแนะนำให้พวกเราทานก็คือข้าวกล้องทั้งหลาย และข้าวกล้องตระกูลไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องที่เป็นสีเขียวสีแดงสีม่วงสีดำนะครับเนาะไม่สีเขียวสีม่วงสีดำ สีแดงนะครับ พวกนี้ก็จะทำให้ สุขภาพร่างกายเราดีนะครับ แล้วก็เราได้พลังงานพอเหมาะแล้วก็อิ่มนาน แล้วก็ช่วยทำให้การเผาผลาญไขมันเราดีขึ้นด้วยนะครับเนาะนี่คือ กลุ่มที่1ครับกลุ่มที่2ครับที่เราควรจะทานนะครับที่เป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดีก็คือพวกผักครับ ผักเนี่ยเป็นอะไรที่จะให้ปริมาณน้ำตาลค่อนข้างต่ำให้เส้นใยอาหารค่อนข้างสูง แล้วก็มีปริมาณแป้งค่อนข้างน้อยนะครับ ซึ่งผักทั้งหลายเนี่ยถ้าเป็นในกรณีของผักเนี่ยผมอยากแนะนำให้พวกเราทานพวกผักใบครับ โดยเฉพาะยิ่งผักใบหลากหลายสีสันไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง สีเขียว สีม่วง สีขาว สีแดง สีส้มนะครับ ผักพวกนี้ครับมันจะทำให้เราได้สารอาหารครบแล้วก็ได้สารอาหารที่จำเป็นและก็สำคัญต่อร่างกายเราเพียงพออย่างพอดีครับ แล้วถามว่าแล้วปริมาณผักที่เราควรจะทานแต่ละวันควรจะทานประมาณแค่ไหนนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ใช้ 1 ฝ่ามือของเราเนี่ยครับเนาะทานวันละประมาณ 4-6 ฝ่ามือ ของผักที่เราจะทานในแต่ละวัน เอาฝ่ามือของตัวเราเองครับเราเป็นคนมือเล็กเราก็ใช้ฝ่ามือเล็ก เราเป็นคนมือใหญ่เราก็ใช้ฝ่ามือใหญ่ ซึ่งฝ่ามือนี้ก็เป็นตัวบ่งบอกถึงความต้องการนะครับของผักที่เราต้องการในแต่ละวันก็ง่ายๆเลยใช้ฝ่ามือเลยนะครับเนาะ เนี่ยเราก็จะได้ปริมาณข้าวที่ปริมาณผักที่ร่างกายเราต้องการในแต่ละวันนะครับง่ายๆเลยถ้าวันละ4ฝ่ามือนะครับ หรือวันละ6ฝ่ามือเนี่ยก็ทานผักอย่างน้อยมื้อละ2ฝ่ามือนะครับเนาะก็จะทำให้เราได้รับผักเพียงพอนะครับเนาะตัวผักเองเนี่ยก็ยังมีพลังงานนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราทานผักเราก็ให้คำนึงถึงเรื่องพลังงานจากผักด้วย แต่โดยส่วนใหญ่แล้วพอทานผักเยอะๆเราก็จะอิ่มนานแล้วก็ จะไม่ค่อยหิวนะครับเนาะนี่คือ กลุ่มที่ 2 นอกจากกลุ่มข้าวกล้องก็คือพวกผัก แล้วถามว่าถ้าเป็นผักที่เป็นผักหัวได้ไหมครับ อย่างเช่นพวกผักหัวแครอทผักหัวที่เป็นมันฝรั่ง ผักหัวที่เป็นเผือกเป็นมันอย่างเงี้ย ผักกลุ่มพวกนี้ครับก็จะมีปริมาณ 1มีปริมาณแป้งค่อนข้างเยอะนะครับเยอะกว่าหรือแม้แต่ฟักทองเองก็จะมีปริมาณแป้งค่อนข้างสูงนะครับเนาะนอกจากมีแป้งแล้วยังในบางหลายๆหลายๆตัวอย่างเช่นแครอทหรือฟักทองเองเขาก็ยังมีน้ำตาลนะครับมีน้ำตาลที่อยู่ในเนื้อของฟักทองและเนื้อของแครอทเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีผลต่อการที่เราทานแล้วเราบริโภคน้ำตาลเราอาจจะได้ปริมาณน้ำตาลโดยที่เราไม่รู้ตัวเนื่องจากว่าเขามีน้ำตาลผสมอยู่ด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะแป้งอย่างเดียวเขามีน้ำตาลด้วยนะครับเนาะนั้นก็ให้พวกเราคำนึงถึงถ้าเป็นไปได้เราก็ควรจะทานผักใบให้มากกว่าผักที่เป็นหัวหัวทั้งหลายครับเป็นอะไรที่แบบมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของเราได้แล้วก็เราไม่ได้ทานมากจนเกินไปนะครับเนาะ นอกจากผักแล้วเนี่ยนอกจากข้าวแล้วอันนึงที่ปัจจุบันเนี่ยคนเราก็หันมาใช้ชีวิตที่เร่งรีบนะครับเร่งรีบแล้วก็บางคนอาจจะตื่นเช้ามาอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลานะครับอาจจะรีบไปทำงานหรืออะไรเงี้ยผมก็อยากแนะนำเลยถ้าไม่มีเวลานะครับให้พวกเราอาจจะใช้พวกขนมปังที่เป็นโฮลวีตหรือขนมปัง whole grain นะครับที่เป็นธัญพืชหรือขนมปังโฮลวีตครับพวกนี้ก็จะมีเส้นใยอาหารที่เกิดจากการที่เขาใส่เส้นใยอาหารจาก กลุ่มโฮลวีตเข้าไปในขนมปังก็จะทำให้ร่างกายเราได้ทั้งพลังงานจาก แป้งแล้วก็ได้เส้นใยจากโฮลวีตแล้วก็ยังได้น้ำตาลนิดหน่อยส่วนใหญ่ก็จะมีน้ำตาลนิดหน่อยครับที่เขาในการที่เขาทำขนมปังเนี่ยผสมเข้าไปด้วยนะครับเนาะพวกนี้ก็จะทำให้เราได้รับสารอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดีหรือว่า carb ที่ดีนะครับวันนี้ก็นำเสนอเรื่อง carb ที่ดีให้พวกเราครับก็จะเป็น3กลุ่มหลักๆนะครับเนาะสรุปให้พวกเราฟังอีกทีนะครับก็คือกลุ่มแรกก็จะเป็นพวกข้าวกล้องครับข้าวกล้องไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องสีแดงสีม่วงสีดำนะครับพวกนี้จะเป็นข้าวกล้องที่จะทำให้สุขภาพร่างกายเราดีกลุ่มที่2ก็จะเป็นพวกผักใบทั้งหลายครับไม่ว่าจะเป็นสีอะไรครับสีเหลืองสีเขียวสีแดงสีม่วงสีส้มนะครับ ทานได้หมดเลยสีขาวนะผักพวกนี้ก็จะทำให้เราได้รับสารอาหารแล้วก็ได้เส้นใยอาหารที่ดีนะครับแล้วอันที่3ก็คือ ถ้าเป็นพวกขนมปังก็จะขอให้พวกเราทานเป็นพวกกลุ่มขนมปังโฮลวีตมากกว่าเพราะมันจะเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดีจะทำให้ร่างกายเราได้รับเส้นใยอาหารแล้วก็ได้รับปริมาณแป้งที่สำคัญคือทั้ง3กลุ่มเนี่ยที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยเวลาถ้าเราทานเนี่ยมันจะทำให้เราอิ่มนานครับแล้วร่างกายเราจะค่อยๆได้รับพลังงาน ที่ปลดปล่อยจากอาหารกลุ่มนี้ช้าๆซึ่งการที่ปลดปล่อย พลังงานช้าๆเนี่ยแต่ต่อเนื่องนานๆเนี่ยก็จะทำให้เราอิ่มนานยิ่งนานเท่าไหร่เนี่ยร่างกายเราก็จะยิ่งเผาผลาญไขมันได้ดีครับจะทำให้ร่างกายเราไม่สะสมไขมันแต่ที่สำคัญไม่ว่าจะทานอะไรก็แล้วแต่นะครับเราต้องทานในปริมาณที่พอดีพอเหมาะครับถ้าทานในปริมาณที่พอดีพอเหมาะเนี่ยมันก็จะไม่มีพลังงานเกินแต่ถ้าเราทานมากเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้เกิด การเพิ่มหรือการเกินของพลังงานนะครับเนาะ ง่ายๆเลย การทานคาร์โบไฮเดรตในช่วงเช้าเนี่ยครับเนาะเราควรจะทานปริมาณคาร์โบไฮเดรตให้มากหน่อย ง่ายๆเลยครับ ถ้าเราไม่รู้จะกะปริมาณขนาดไหนเอากำปั้นของตัวเองขึ้นมาครับ ให้ทานคาร์โบไฮเดรตตอนเช้าประมาณ 1กำปั้นของตัวเองนี่หมายถึงข้าวนะครับ แล้วก็ผัก 1 ฝ่ามือ ข้าว 1กำปั้นผัก 1 ฝ่ามือนะครับ อย่างเงี้ยเราก็จะทำให้เราสามารถที่จะได้คาร์โบไฮเดรตตอนเช้าที่เพียงพอนะครับเนาะแล้วก็กลางวันเนี่ยก็ให้เราทานลดลงแค่ประมาณ 30% ของตอนเช้านะครับเนาะมันก็จะได้ประมาณครึ่งครับครึ่งกำปั้นนะง่ายๆเลยก็หรือประมาณครึ่งฝ่ามือง่ายๆเลยนะครับเนาะเนี่ยเนาะแล้วก็ตอนเย็นเราก็ทานปริมาณที่น้อยหน่อยก็คือประมาณ1ใน4นะครับ1ใน4ของฝ่ามือนะครับ1ใน4ของกำปั้น เนาะอย่างเงี้ยถ้าเราทานอย่างเงี้ยเราก็จะทำให้ร่างกายเราสามารถที่จะได้รับคาร์โบไฮเดรตที่ดีนะครับหรือ carb ที่ดีในปริมาณที่เพียงพอในจังหวะที่เหมาะสมนะครับในระยะเวลาที่เหมาะสมในแต่ละช่วงของวันเนี่ยเราทำอย่างนี้ได้ ผมเชื่อเลยว่าเราจะได้มีสุขภาพที่ดีนะครับและร่างกายที่แข็งแรง โดยที่เราไม่จำเป็นต้องอดนะครับเนาะอย่างนี้เราก็จะได้มีสุขภาพที่ดีขึ้น วันนี้ผมMhoKoTออนไลน์นะครับ ก็อยากเห็นพวกเรานะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ เป็นกำลังสำคัญในการที่เราจะช่วยกันนะครับทำให้ประเทศชาติเราเจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับ ให้มีคนที่มีสุขภาพดีนะครับ มีบุคลากรหรือคนที่มีคุณภาพมากขึ้นทุกๆวันครับ วันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ ผมMhoKoTออนไลน์ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่สงสัยอยากรู้เรื่องราวอะไรสามารถคอมเมนต์ในนี้ได้ แล้วผมก็จะกลับมาอ่านแล้วก็จะมา อ่านแล้วก็จะเอามาเล่าต่อนะครับ ส่วนใครที่คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ฝากช่วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะครับเนาะก็จะสร้างสรรค์คลิปดีๆ องค์ความรู้ดีๆ ง่ายๆ ที่ใช้ได้จริงมาให้พวกเรา เป็นประจำสม่ำเสมอครับ สวัสดีครับ